สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันชนงงามเหลือนะครับและชุมชนเพื่อรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับ มาที่กระทู้เด็ดพันทิปวันนี้นะฮะ คุณสมาชิกหมายเลข สี่สามห้าห้าสองสี่ศูนย์นะต้องขอบคุณมากเลยนะครับตั้งกระทู้ไว้แล้วก็มีคนมาให้คำตอบค่อนข้างเยอะ บอกว่าอยากเรียนคณะที่ใฝ่ฝันแต่ว่าพ่อยื่นคำขาดถ้าเรียนจะไม่ส่งเสีย นะแล้วก็เขียนบรรยายว่าสวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังเรียนอยู่ชั้นม หก กำลังวางแผนจะต่อมหาลัย ตัวเราอยากเข้าคณะดนตรีมากแล้วก็มีความฝันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ว่าพ่อเนี่ยยื่นคำขาดว่าถ้าเข้าคณะนี้พ่อจะไม่ส่งเสีย มันทำให้เรารู้สึกอยู่ในใจว่าอ้าวแล้วทำไม ไม่บอกตั้งแต่แรกว่าจะทำแบบนี้เราเสียใจมากแต่ว่าพยายามกลั้นน้ำตา พ่อก็แนะนำให้เราเนี่ยเรียนบริหารธุรกิจเพราะว่าค่าเทอมมันถูก ส่วนแม่อยากให้เรียนครูไปเป็นข้าราชการมาตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าเราไม่สนใจด้านธุรกิจและก็เกลียด เด็กมากอ๋อ เราไม่มีหัวใจของการเป็นครูเลยและเราไม่อยากเอาตัวเองไปอยู่ในระบบแบบนั้น พวกท่านบอกว่าถ้าเรายอมเรียนหลังเรียนจบแล้วเราหางานได้เราอยากจะไปทำอะไรก็เชิญ แต่มันต้องสี่ปีเลยนะแล้วต้องทำงานอีกกี่ปี กว่าจะเก็บเงินมาเรียนต่อได้ เราไม่อยากเสียเวลาทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการและไม่คิดจะทำ ตอนนี้ภายนอกเราทำเป็นเงียบและก็ยอมทำตามไปสักพัก แต่หลังๆมานี้เมื่อเราทำอะไรให้พ่อแม่ไม่ถูกใจ ท่านก็จะเอาเรื่องต่อมหาลัยมาขู่เราทุกครั้ง ว่าจะไม่ให้เราเรียน เราต้องเริ่มเก็บเงินอย่างหนักอะไรที่อยากได้ต้องพักไปก่อน โรงเรียนมีจัดอีเวนต์อะไรที่ได้เงินก็ไปทำ จนตอนนี้เราเก็บตังค์ได้หลายพันแล้วแต่ว่ามันก็ยังคงไม่พอ กับค่าเดินทางค่า หอค่ากินค่าเทอมคณะที่อยากเข้า เราตั้งทางเลือกไว้สองทางทางแรกถ้าเราสอบเข้าคณะดนตรีได้ และพ่อไม่ส่งเสียเราจริงๆเราจะไปเอาตัวรอดด้วยตัวเอง และกู้กยศกับทำงานพิเศษ ทางที่สองถ้าเราเข้าคณะที่อยากเข้าไม่ได้เราก็จะยอมเรียนคณะที่ พ่อแม่ต้องการ เราอยากถามทุกคนที่ผ่านมาอ่านกระทู้ของเรา ว่าพอจะมีทางเลือกอย่างอื่นให้เราอีกไหม หรือว่าแนะนำก็ได้ ว่าเราควรจะทำ ยังไงต่อดี มีหลายท่านนะครับที่ช่วยกันมาแสดงความเห็นนะฮะ อย่างท่านสมาชิกท่านนี้นะบอกว่าได้ลอง วางแผนหรือยังครับถ้าเกิดจบสาขาดนตรีแล้วจะทำงานอะไรต่อยอดในอนาคตยังไง โดยความเห็นส่วนตัวของผมนะสองคณะที่พ่อแม่แนะนำอาจจะหางานได้ง่าย กว่าท่านก็เลยอยากให้เรียน แล้วก็มีสมาชิกท่านนี้นะฮะ บอกว่ากรณีสนใจกู้กยศ ก็สอบถามเบอร์ตรงที่กยศเลยนะเขาทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วย นะฮะแล้วบอกว่าได้วางแผนหรือยังครับถ้าเกิดว่าจบสาขาดนตรีจะทำงานอะไรต่อยอด ในอนาคตยังไง แล้วก็มีความเห็นนี้บอกว่าเรียนคณะครุศาสตร์ดนตรีศึกษา อืม เรียนดนตรีไม่ได้ถูกครับค่าเทอมแพงระดับหนึ่ง ค่าเครื่องดนตรีอีกเอาจริงๆถ้าเกิดว่าครอบครัวมีปัญหาเรื่องการเงินผม ก็คงไม่คิดจะเรียนถึงจะเป็นความฝันของตัวเองก็ตาม เว้นเสียแต่ว่าถ้าสามารถกู้กยศได้และสามารถ cover ค่าเทอมได้ และพอมีเงินใช้ประจำเดือนนิดหน่อย ถ้าอย่างนั้นก็ไปตกลงกับ ท่านตามนี้เพราะว่ายังไง ถึงกู้กยศก็ต้องให้ผู้ปกครองเนี่ยเซ็นอยู่ดีอืม นะมีความเห็นนี้ครับบอกว่าถ้าเกิดว่า อยากเรียนดนตรีแต่ว่าไม่อยากเป็นครูสอนเด็กหรือว่านักศึกษาโอกาสหางานมันก็หายไปเยอะเลย พวกที่เล่นดนตรีตามผับหลายคนก็ไม่ได้จบดนตรี เขาฝึกเล่นกันเองได้ไม่ต้องมีใบปริญญาแต่ว่าใบปริญญามันสำคัญถ้าเกิดว่าจะเป็นครู ถ้าจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ต้องต่อโทเอกไปอีกแต่ว่ามันก็งานสอนอีกแหละ หลายความเห็นนะครับที่ช่วยกันเข้ามาแลกเปลี่ยนแบบนี้นะฮะส่วนความเห็นของผมเองนะครับก็คือว่า ข้อหนึ่งเลยที่เห็นน้องเนี่ยน้องมีความมุ่งมั่นที่ ตั้งใจอยากจะเรียนอะไรอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยน้องก็อยากไปทางนั้น นะแต่ว่าก็เข้าใจมุมมองของทางคุณพ่อคุณแม่นะครับคือว่า อยากให้ลูกเนี่ยมีความมั่นคงในชีวิตเช่นอาชีพของครูอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าทางด้านของบริหารธุรกิจนะฮะ ความฝันเราฝันได้อย่างตัวผมเองคือผมจบ วิศวกรรมศาสตร์มานะครับ แต่ว่าเราก็มาทำงานอีกงานหนึ่งที่เราชอบ ก็คืองานที่เกี่ยวกับการพูดงานพิธีกรงานผู้ประกาศนะคือเรียนไปเนี่ยเรียนไปให้พ่อแม่นะวิศวะเนี่ย แต่ว่าในระหว่างที่เราเรียนนะ เราก็ ค้นคว้าหาโอกาส เมื่อก่อนนี้คือมันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรที่ที่มันสามารถสืบค้นได้ง่ายขนาดนี้ โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันไม่ได้แบบเยอะขนาดนี้นะ เออ ก็จะอาศัยคือเปิดหนังสือพิมพ์ว่าที่ไหนมีรับสมัครยังไง ไป งานกิจกรรมต่างๆที่เขามีเปิดให้ให้ cast อันนี้ก็ไปหมดเลยฮะ นะสำหรับตัวผมเองนะ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยน้องมีทางเลือกเออถ้าเกิดน้องชอบดนตรี ก็เราเก็บความฝันนั้นไว้แล้วลองได้ไหมลองทำตามสิ่งนี้ดูพ่อแม่เขาคาดหวังในตัวเราอะก็ทำให้พ่อแม่เขาไป พี่เรียนมาสี่ปีในวิศวะนะฮะ ชอบไหมไม่ได้ชอบชอบเพราะเพราะว่าชื่อ ชื่อของวิศวกรรมศาสตร์มันก็ดูเท่ดีนะ เออพอไปฝึกกันจริงๆเรารู้เลยไม่ชอบเลย แต่ว่าในระหว่างที่เราเรียนปีหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย นะ มันมีโอกาสในการที่เรา ไปหาสิ่งใหม่ๆในระหว่างที่เราเรียนได้ ก็คือทำกิจกรรมไปด้วยเรียนไปด้วยแบบนี้ นะครับดังนั้นเนี่ยพอ เรียนเพื่อให้พ่อแม่พอเข้ามาปีหนึ่ง พอปีหนึ่งปุ๊บหางานเลย แล้วก็ได้ น้องต้องฉายแววครับถ้าเกิดน้องน้องชอบดนตรีเนี่ย มันมันจะมีที่ฝึกเยอะมากเลย ฝึกจาก YouTube ก็ได้ นะครับถ้าเกิดชอบจริงๆนะแล้วน้องก็ใช้กล้องวิดีโอเนี่ยบันทึก แล้วลง YouTube ลง Facebook สร้างตัวตน ในขณะที่ที่เราเรียนไปด้วยนะเรียนบริหารหรือว่าเรียนทางด้านครูไปด้วยเนี่ย นะฮะมีหลายคนนะครับที่ที่เขาประสบความสำเร็จจากการ โชว์ความสามารถของตัวเองเนี่ยลงในโซเชียลมีเดีย น้องทำลง TikTok ก็ได้ นะฮะอันนี้เป็นไอเดียนะฮะเพราะว่า พี่น่าจะคล้ายๆของน้องอ่ะ อืม ชอบอย่างหนึ่งแต่ว่าเรียนอีกอย่างหนึ่งให้กับพ่อแม่ นะครับแล้วเราก็สามารถทำตามฝันได้เห็นไหมในระหว่างที่เราเรียนอยู่ จบมา ปริญญาตรี ให้ ใบปริญญากับเขาโอ้เป็นความภาคภูมิใจแต่เราก็ไม่ได้ทำงานวิศวะ นะครับ เราก็พยายามหาโอกาสในสิ่งที่เราชอบในระหว่างที่ที่เรียนได้ นะก็เป็นกำลังใจกับน้องครับฝันนะฮะแล้วไปให้ถึงมุ่งมั่น นะครับ ขายข้างนึง ความฝันของพ่อแม่ที่เขามีความเป็นห่วงเรา ลองทำตามดูก็ได้ นะครับแต่เราก็อย่าอย่าทิ้งฝันของเราอย่างเด็ดขาดนะครับ อ่ะเป็นกำลังใจให้ครับ